สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียและสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียและสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมาเลเซียสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆในรัฐปีนังอาทิห้องสมุดดิจิทัลของรัฐปีนังเขาปีนังและสวนเครื่องเทศเขตร้อนนอกจากนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ดาโตะฮาจิโมฮัมหมัดราชีดบินฮัสนันรองมุขมนตรีรัฐปีนังคนที่หนึ่งและภริยาเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกรยาหารกลางวัน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นสักขีพยานการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติและโรงพยาบาลชางงีเจเนอรัลและจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆได้แก่สวนพฤกษศาสตร์การ์เด้นเบการ์เด้นบายเดอะเบย์สวนพฤกษศาสตร์แห่งสิงคโปร์และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติลีกองเชียนรวมทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตียวซีเฮียนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกรยาหารค่ำการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายจากท่าอากาศยานกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมืองในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบนาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์แปด เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ